มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แชร์สนั่นภาพล่าสุด บารอนลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์หล่อสูง สองร้อย เซนติเมตร เรื่องราวของบารอนทรัมป์ลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ นับว่ามีความน่าสนใจไม่น้อยค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเห็นการเติบโตของเขาจากเด็กชายตัวเล็กๆที่เคยปรากฏตัวในช่วงหาเสียงเลือกตั้งของคุณพ่อในปี สองพันสิบหก มาจนถึงวันนี้ที่เขากลายเป็นหนุ่มวัย สิบแปด ปี และมีความสูงถึง หกฟุตเจ็ดนิ้ว หรือประมาณ สองร้อย เซนติเมตร จนหลายคนตกตะลึงกับรูปร่างที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ จนกลายเป็นที่พูดถึงในโซเชียลมีเดียค่ะหนึ่งในคำถามที่หลายคนสงสัยก็คือบารอนได้ยีนความสูงมาจากทางไหน และเหตุใดเขาจึงสูงผิดปกติขนาดนี้ ซึ่งในบางส่วนของการกล่าวถึงบารอนในสาธารณะ โดนัลด์ทรัมป์เองเคยพูดถึงประเด็นนี้ไว้ว่าบารอนเองเติบโตจากการดูแลของแม่ยาย ที่ได้เลี้ยงดูเขาดีมาก ซึ่งทรัมป์เองเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในเหตุผล ที่ทำให้บารอนมีความสูงที่ผิดปกติไปจากพ่อและแม่ ทรัมป์เองยังกล่าวขำๆด้วยว่าด้วยความสูงขนาดนี้ของบารอน น่าจะเป็นนักบาสเกตบอลที่ดี แต่บารอนกลับเลือกที่จะชอบฟุตบอลมากกว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่คนเป็นพ่ออย่างทรัมป์เองก็คงสนับสนุน ถ้าลูกชายอยากเลือกเส้นทางทางนี้แทน ความสูงของบารอนน่าจะเป็นผลมาจากหลายปัจจัยนะคะ รวมถึงพันธุกรรมจากทั้งสองฝ่ายของครอบครัวด้วยค่ะ และรวมไปถึงการเลี้ยงดูที่ดีแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอาจจะเป็นการสนับสนุนจากครอบครัวที่ทำให้เขามีความมั่นใจในการเติบโตในแบบของตัวเอง และสามารถมีตัวตนที่ชัดเจนในสังคมได้อย่างวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ